สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้พี่จะมาแนะนำคอร์สคณิตศิลป์ภาษาค่ะ ซึ่งเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เหมาะสำหรับน้องๆสายศิลป์ภาษาหรือศิลป์ทั่วไปค่ะ เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ของน้องๆสายศิลป์ภาษาค่ะ รวม 3 ปีตั้งแต่ม.4 จนถึงม.6 นะคะ ของสายศิลป์เนี่ยเราจะเรียนแค่คณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ ตรงนี้พี่จะแบ่งย่อยๆไว้ทั้งหมด 10 บทเรียนด้วยกัน เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้ ว่ามีเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ โดยการที่คลิกเข้าไปที่หน้าคอร์สเรียนนั้นๆได้เลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดพี่จัดไว้ให้มีแบบฝึกหัดท้ายคลิป และแบบฝึกหัดท้ายบทค่ะ เมื่อเราเรียนจบแต่ละเรื่อง เราหัดทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปก่อนนะคะ พอเราเรียนจบบท เรามาฝึกทำแบบฝึกหัดท้ายบทอีกทีนึง ตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คว่าเราเข้าใจบทเรียนนี้จริงๆนะคะ ทำไม่ได้ตรงไหนไม่ต้องกลัวค่ะ พี่มีคลิปวิดีโอเฉลยอย่างละเอียดให้ดูทุกข้อเลยนะคะ น้องสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนได้ค่ะ หรือสั่งเป็นหนังสือพิมพ์สำเร็จนะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นเดียวกับที่พี่ให้ดาวน์โหลดนั่นแหละ อันนี้เป็นหน้าตาของหนังสือที่เรียนกับคอร์สคณิตศิลป์ภาษา มีอยู่ประมาณ 150 หน้าค่ะ การซื้อคอร์สนะคะ สามารถเลือกซื้อได้ตั้งแต่ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 6 เดือน แล้วก็ 12 เดือนค่ะ ตรงนี้พี่จะแนะนำให้เรียนสัก 3 เดือนขึ้นไปนะคะกำลังดี เนื้อหาในคอร์สเนี่ยมีเยอะมากอยู่แล้วนะคะ เราสามารถเรียนยาวๆได้เลย และการลงยาวๆทีเดียวเนี่ยค่ะ เราก็จะได้รับส่วนลดที่มากกว่าด้วย สมมุติว่าเราลงไว้แล้วเราเรียนไม่จบนะคะ ตามจำนวนเวลาที่เราลงไว้ เราก็สามารถที่จะมาซื้อคอร์สเพิ่มได้ค่ะ ถ้าเรียนแล้วมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ น้องๆสามารถโพสต์ถามที่ใต้คลิปได้ทันทีเลยค่ะ หรือจะโพสต์ถามที่เว็บบอร์ดก็ได้นะ ทั้งสองที่เนี่ยสามารถที่จะใส่สมการคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ พี่ก็จะคอยตอบคำถามให้น้องอยู่ค่ะ แล้วพบกันในเว็บนะคะ